กล้วยไฟไหม้
ไอ้นั่นแหละมันฝัน
ไหนอันไหน
ไอ้ไอ้นั่นแหละมันคิดไหนพ่อ
อันนี้เนี่ย
ข้างล่าง ปู่ชี้ลงไปข้างล่าง
โอ้นู่นลึกๆนู่นนะ
อ่าใช่โอ้ลูกใหญ่มาก
โอ้ใช่แก่จริง เออเครือเล็กก็จริงแต่ก็
ไหนที่ว่าไอ้ที่
ลูกใหญ่
รถกบ
เออลูกใหญ่นะครับ
ลูกใหญ่
รถความนี่
โอ้โห
ดึงมา
โอ้โห ได้ได้ได้เพราะ ลูกสวยอยู่นะ อืม เดี๋ยวตัดต้นลงไปเลย <laughs> มีดหลุดละ อ่า เครือไม่ใหญ่ เออมีดหลุดครับ นี่ ลูกสวยอยู่นะครับ
โอเค
เดี๋ยวไปเอาหัวปี
เอาวางไว้ให้ลูกชายมายก
เออ